ประเทศไทยมีประชากร หกสิบห้า ล้านคน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเกษตรกร ในจำนวนนั้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ปุ๋ยเคมีในการทำเกษตรกรรม ซึ่งปุ๋ยเหล่านั้นทำให้ประเทศไทยต้องสูญเงินทั้งหมดเกือบ สี่พัน ล้านบาทต่อปี แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น คือต้นทุนที่แท้จริงของสารเคมี ที่ไม่ใช่แค่ราคาของตัวปุ๋ย แต่รวมไปถึงต้นทุนของความเสื่อมโทรมในระบบนิเวศ และค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคในระยะยาว สารเคมีได้ย้อนกลับมาทำร้ายพวกเราทุกคน ต้องทำอย่างไร เราถึงจะหลุดพ้นจากปัญหานี้ไปได้
Eco House คือโครงการที่นำเอาความรู้ และประโยชน์ของการเลี้ยงไส้เดือนมาประยุกต์ใช้ เพื่อแก้ไขปัญหานี้ทุกๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม หรือว่าสิ่งแวดล้อม ซึ่งจุดเริ่มต้นของโครงการมาจากโครงการ Soil Booster ที่พวกเรา Chula SIFE ได้ริเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อที่จะแก้ปัญหาการใช้สารเคมีในการทำเกษตรกรรมค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับโครงการ Soil Booster กันก่อนดีกว่า โครงการ Soil Booster คือการเลี้ยงไส้เดือนดิน สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่กินขยะอินทรีย์เป็นอาหาร ไส้เดือนนั้นจะช่วยย่อยสลายขยะ และขับถ่ายออกมาเป็นปุ๋ย ที่เราเรียกกันว่าปุ๋ยไส้เดือนนั่นเอง ปุ๋ยและน้ำปุ๋ยที่ได้จะถูกนำไปใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีในการทำเกษตรกรรมค่ะ
จุดเริ่มต้นของโครงการเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยเราได้เผยแพร่ Soil Booster ไปให้คุณลุงคุณป้าเกษตรกรในอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก เพื่อให้พวกเขาทดลองใช้ปุ๋ยไส้เดือนแทนปุ๋ยเคมี ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมานั้นเป็นที่น่าพอใจ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในปีนี้คือ ปุ๋ยไส้เดือนใช้ได้จริง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เราได้เลือกที่จะขยายกลุ่มเป้าหมาย เลยได้นำ Soil Booster ไปสอนให้กับน้องๆในชมรมนักรบสิ่งแวดล้อม นักสืบสายน้ำ ที่โรงเรียนผานิวิทยาจังหวัดฉะเชิงเทรา เพราะว่าน้องๆเหล่านี้มีความพร้อมที่จะเปิดรับความรู้ใหม่ๆ และในปีนี้เราได้เรียนรู้ว่า การเลี้ยงไส้เดือนหนึ่งบ่อนั้นมี initial investment เพียงแค่ แปดร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งทำให้ใครๆก็สามารถเลี้ยงไส้เดือนได้ค่ะ ต่อมาในปีที่แล้วนะคะ หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราได้ร่วมมือกับทางโรงเรียนในการพัฒนาชมรมนักรบสิ่งแวดล้อม นักสืบสายน้ำ ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้การผลิตปุ๋ยไส้เดือนแบบครบวงจร และเรายังได้สอดแทรกแนวการทำธุรกิจง่ายๆ ผ่านทางร้านอาหารต้นไม้ ซึ่งเปรียบเสมือนช่องทางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของน้องๆ ทำให้ชมรมแห่งนี้มีรายได้ มีคนติดต่อเข้ามาขอดูงานมากขึ้น เพื่อนำไปประยุกต์ใช้เข้ากับอาชีพของตนเองค่ะ ในปีที่สามนี้นะคะ เราได้พิสูจน์แล้วว่า ปุ๋ยไส้เดือนนั้นมีประโยชน์ในหลายด้าน ทำให้เป็นที่ต้องการ และเป็นที่ยอมรับมากขึ้นค่ะ
ในปีนี้พวกเรามีเป้าหมายที่จะนำปุ๋ยไส้เดือนมาใช้แทนปุ๋ยเคมีให้ได้ในวงกว้างอย่างแท้จริงค่ะ แต่จากการค้นคว้าและวิจัยอย่างต่อเนื่องตลอด สาม ปีที่ผ่านมาทำให้เราพบข้อจำกัดอยู่ สี่ ข้อ ข้อแรก มูลค่าของปุ๋ยไส้เดือนและตัวไส้เดือนนั้นยังไม่มากพอที่จะได้รับความนิยมจากตลาด ข้อ สอง เราไม่สามารถควบคุมคุณภาพของปุ๋ยและน้ำหมักมูลไส้เดือนได้ ซึ่งเป็นผลมาจากสัดส่วนที่ไม่เท่ากันของขยะอินทรีย์ ที่เราได้ใส่ลงไปในแต่ละครั้งเพื่อให้ไส้เดือนได้ย่อยสลาย ข้อ สาม การเลี้ยงไส้เดือนนั้นต้องการแรงงานคน เวลาและการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างมากทำให้มีค่าใช้จ่ายด้านแรงงานที่สูงตามไปด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายคือกำลังการผลิตปุ๋ยไส้เดือนที่ยังไม่มากพอทำให้มีต้นทุนทางการผลิตที่สูง จึงไม่สามารถเกิด Economies of Scale ได้ ซึ่งหมายความว่าเมื่อเรามีกำลังการผลิตที่มากขึ้น ราคาต้นทุนการผลิตต่อชิ้นก็จะต่ำลงไปด้วยนั่นเองค่ะ โดยข้อจำกัดทั้ง สี่ ข้อนี้ทำให้ปุ๋ยไส้เดือนไม่สามารถแข่งขันกับปุ๋ยเคมีในด้านของราคาได้ เป้าหมายของพวกเราในปีนี้คือการแก้ไขข้อจำกัดดังกล่าว โดยการพัฒนาโครงการ Soil Booster ให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริงในเชิงธุรกิจ ไม่ใช่แค่การเผยแพร่ความรู้ หรือการปลูกผักหลังโรงเรียนอีกต่อไปค่ะ และนี่จึงเป็นที่มาของโครงการของพวกเราในปีนี้ ซึ่งก็คือโครงการ Eco House หรือ Earthworms Cultivation Opportunities House ค่ะ
Eco House เปรียบเสมือนบ้านที่รวมเอาความรู้การเลี้ยงไส้เดือนตลอด สาม ปีของพวกเรา เข้ากับความรู้ทางด้านการเกษตรและด้านธุรกิจ ซึ่งเมื่อนำมารวมกันแล้ว จะสามารถแก้ปัญหาและไขข้อจำกัดของการเลี้ยงไส้เดือนได้ ซึ่งจะสามารถสร้างรายได้และลดต้นทุนทางสังคมได้อย่างยั่งยืน พวกเราได้แบ่งการดำเนินงานโครงการ Eco House ออกเป็น สาม ระยะ โดยยึดตามหลักง่ายๆว่า อยู่ดี
อยู่ดี มีสุข
มีสุข
และแบ่งปัน
และแบ่งปัน โดยเริ่มจากอยู่ดี คือการนำปุ๋ยไส้เดือน น้ำหมักมูลไส้เดือน และตัวไส้เดือน มาใช้ในการทำเกษตรแบบผสมผสาน ทั้งการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นการทดแทนการใช้สารเคมี และเป็นการลดรายจ่ายด้านอาหารภายในครัวเรือนนั่นเอง ระยะต่อมาคือระยะมีสุข โดยการนำปุ๋ยไส้เดือน และผลผลิตทางการเกษตรที่เหลือจากการบริโภค ไปจำหน่ายเพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริม และระยะสุดท้ายคือระยะแบ่งปัน โดยการกระจายความรู้ Eco House และส่งต่อโอกาสดีๆนี้สู่สังคมนั่นเองครับ
ในปีนี้พวกเราได้มีเกณฑ์การตัดสิน สาม ข้อในการเลือกกลุ่มเป้าหมายครับ ข้อแรก กลุ่มคนหรือองค์กรที่มีปัญหาด้านการเงิน และเต็มใจที่จะมาร่วมโครงการกับเราเพื่อโอกาสที่มีชีวิตที่มีชีวิตที่ดีขึ้น ข้อ สอง โครงสร้างการบริหารจัดการจะต้องมั่นคงทำให้ความรู้ที่ถูกถ่ายทอดเข้าไปมีความยั่งยืน ง่ายต่อการดำเนินงานและมีการวัดผลที่ชัดเจนครับ และข้อสุดท้ายที่ตั้งจะต้องอยู่ใกล้แหล่งชุมชนทำให้เราสามารถนำขยะอินทรีย์จากตลาดมาใช้เป็นอาหารของไส้เดือนได้ครับ จากเหตุผลเหล่านี้ องค์กรเพื่อสังคมได้กลายมาเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของพวกเรา Chula SIFE ในปีนี้ครับ
โดยที่แรกที่พวกเราได้เข้าไปนั้น คือมูลนิธิบ้านความหวังเมตตา อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ ซึ่งเป็นที่พักพิงและให้การช่วยเหลือ เหล่าน้องผู้หญิงที่ประสบปัญหาต่างๆ ทางครอบครัว บ้างเป็นเด็กกำพร้า บ้างถูกล่วงละเมิดทางเพศ และบ้างไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม ในความเป็นจริงนั้น มูลนิธิแห่งนี้สามารถรับอุปการะเด็กได้ถึง แปดสิบ คน แต่ปัจจุบันมีเด็กในอุปการะเพียงแค่ ยี่สิบสี่ คนเท่านั้น นั่นเป็นเพราะความไม่ต่อเนื่องของเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาล บางปีได้รับ บางปีไม่ได้รับ เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายของเราก็คือ การแก้ไขปัญหาทางการเงินให้กับมูลนิธิแห่งนี้ เพื่อที่เขาจะสามารถหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับเด็กที่รอคอยความช่วยเหลือได้ค่ะ และด้วยความตั้งใจที่จะทำให้ที่นี่พึ่งพาตัวเองได้ เราได้เปลี่ยนวิธีดำเนินโครงการจาก Project Based เป็นการทำกิจกรรมเชิงพื้นที่หรือว่า Area Based และได้สร้างระบบที่มีการเลี้ยงไส้เดือนเป็นศูนย์กลางขึ้นมา เนื่องจากวงจรชีวิตของไส้เดือนนั้น เป็นรากฐานของการทำเกษตรกรรมประเภทต่างๆ ค่ะ
พวกเราเริ่มต้นโดยการเข้าไปร่วมมือกับน้องๆ สร้างบ่อเลี้ยงไส้เดือนจำนวน สามสิบ บ่อ และแบ่งพื้นที่ของมูลนิธิที่มีอยู่มากกว่า สี่ ไร่ออกเป็นส่วนๆ เพื่อใช้เลี้ยงสัตว์ประเภทต่างๆ คือไก่ ยี่สิบ ตัว เป็ด สิบ ตัว และปลาตะเพียนอีก สามพัน ตัว ผสมผสานกับการเพาะปลูกพืชผักสวนครัวชนิดต่างๆ ทั้งผักบุ้ง กะหล่ำปลี ผักกาดขาว โหระพา และพริกขี้หนูสวน รวมถึงเพาะเห็ดนางฟ้าและเห็ดขอนอีกด้วยค่ะ จะเห็นได้ชัดนะคะว่า ไส้เดือนนั้นเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมระบบ และเป็นผู้จ่ายผลิตภัณฑ์ที่ได้จากตัวมันเองให้กับกิจกรรมที่เหลือค่ะ โดยที่แปลงผักขนาด หนึ่งคูณห้า เมตร จำนวน สามสิบ แปลง ที่เรากับน้องๆได้ช่วยกันขุด จะถูกรดด้วยน้ำหมักมูลไส้เดือน เห็ดในโรงเพาะจะได้รับปุ๋ยมูลไส้เดือน ซึ่งทำให้ได้ผลผลิตที่ทั้งสด สะอาด และมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งนี่เป็นความรู้ที่ได้จากการทดลองใช้น้ำหมักกับผักมาแล้วเมื่อสองปีก่อนค่ะ ไก่และเป็ดจะได้กินตัวไส้เดือนที่มีโปรตีนสูงเป็นอาหาร ทำให้มีสุขภาพดี กล้ามเนื้อแข็งแรง และออกไข่ได้ในปริมาณที่มากขึ้น เพราะว่าตัวไส้เดือนนั้นมีโปรตีนอยู่สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะคะ ส่วนปลาตะเพียนนั้นจะได้รับน้ำหมักมูลไส้เดือนมาช่วยบำบัดน้ำในบ่อ ทำให้ปลาตายน้อยลง และยังมีขนาดใหญ่ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เนื่องจากได้กินตัวไส้เดือนนั่นเองค่ะ ความรู้นี้ได้มาจากการค้นคว้าเพิ่มเติม หลังจากที่ได้ยินประสบการณ์ของคุณลุง ที่เคยนำน้ำหมักของเราไปใช้กับบ่อกุ้งมาแล้วค่ะ ส่วนตัวไส้เดือนนั้น ก็กินเศษอาหารที่เหลือจากการบริโภคของน้องๆ ซึ่งมาผ่านกระบวนการย่อยแล้ว เราก็จะได้ทั้งปุ๋ยและน้ำหมักมูลไส้เดือนที่สามารถนำกลับไปใช้ในระบบได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ผลผลิตจากกิจกรรมทั้งหมด คือไข่ไก่ ไข่เป็ด รวมถึงปลาตะเพียน ผัก และเห็ด ก็คือวัตถุดิบในการทำอาหารให้กับน้องๆนั่นเองค่ะ และส่วนที่เหลือจากการบริโภค ก็ยังสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้อีกด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้นำ Eco House เข้าไปแล้ว ที่นี่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง เรามาฟังเสียงของพ่อสวง ผู้ดูแลมูลนิธิกันเลยค่ะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นหลักนะ คือปีนี้เป็นปีที่รัฐบาลก็ไม่ช่วยสถานสงเคราะห์ด้วยนะ
ทั้งหมดเลยเหรอครับหรือว่า
ทุกแห่งปัญหาน้ำท่วมคนที่เคยบริจาคเขาก็ลำบาก เราจะพยายามลดค่าใช้จ่ายแล้วก็พยายามช่วยตัวเอง โดยเฉพาะมีพืชผัก มีเห็ด มีรายได้จากไส้เดือนอะไรเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับเด็กได้มากขึ้น เพราะเด็กที่รอความช่วยเหลือก็ยังมีอีกเยอะเหมือนกัน
จากการจัดตั้งระบบเช่นนี้ทำให้ทางมูลนิธิมีค่าใช้จ่ายทางการผลิตที่เกือบจะเป็นศูนย์ เพราะเศษอาหารที่เหลือจากการบริโภคของน้องๆ ได้ถูกนำไปใช้เลี้ยงไส้เดือน ส่วนผลผลิตจากไส้เดือนที่ออกมาเป็นปุ๋ย น้ำหมัก และตัวไส้เดือนนั้น ได้ถูกจ่ายกลับไปให้กิจกรรมต่างๆ เกิดการเพิ่มมูลค่าให้ผลผลิต ซึ่งในที่สุดจะวนกลับมาเป็นอาหารให้กับน้องๆค่ะ ระบบได้หมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง และเติบโตทั้งในเชิงปริมาณ และคุณภาพ ซึ่งในที่สุดจะทำให้มูลนิธิแห่งนี้ สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้จากการประยุกต์ใช้ Eco House คือ ทางมูลนิธิแห่งนี้สามารถลดขยะได้ สิบแปด กิโลกรัมต่อวัน หรือ หกจุดห้า ตันต่อปี ลดค่าใช้จ่ายได้ หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบห้า บาทต่อเดือน ซึ่งแบ่งออกเป็นค่าใช้จ่ายด้านอาหาร หกพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท หรือประมาณ หนึ่งในสาม ของค่าอาหารทั้งหมด และยังสามารถลดค่าใช้จ่ายอื่นๆ ได้อีก หกพันหกร้อย บาทอีกด้วย มูลนิธิแห่งนี้ต้องการเงิน สามพัน บาทต่อเดือนในการอุปการะเด็ก หนึ่ง คน ซึ่งการลดค่าใช้จ่ายนี้ได้ทำให้ที่นี่สามารถรับเด็กได้เพิ่มขึ้นถึง สี่ ชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใด น้องๆได้รับการฝึกทักษะสำคัญที่เขาไม่สามารถหาได้ในห้องเรียน ทุกวันนี้น้องๆได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตที่เข้มแข็งและมีวินัย พวกเขาเรียนรู้ถึงการทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้ตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง และกล้าที่จะก้าวเดินออกไปอย่างภาคภูมิ ด้วยศักยภาพนี้ทำให้เรามั่นใจว่าโครงการจะประสบความสำเร็จ และคงอยู่ต่อไปได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้น้องๆทั้ง ยี่สิบสี่ คนยังมีสุขภาพที่ดีขึ้น จากการได้รับประทานผักปลอดสารพิษที่พวกเขาได้ช่วยกันปลูกเอง ทำให้ในปัจจุบันมูลนิธิแห่งนี้อยู่ดีมีสุข และยังได้ก้าวออกไปอีกขั้น โดยการได้เริ่มแบ่งปันความรู้การเพาะเลี้ยงไส้เดือน ไปยังคุณลุงคุณป้าที่มีสวนกล้วยไม้ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงด้วยครับ
ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกๆท่านคงจะเห็นถึงเสน่ห์ของโครงการที่มูลนิธิบ้านความหวังเมตตาแล้ว แต่พวกเรา Chula SIFE ไม่หยุดเพียงเท่านี้ค่ะ พวกเราเล็งเห็นว่าโครงการ Eco House จะสามารถช่วยเหลือองค์กรเพื่อสังคมให้ยืนอยู่ด้วยได้ด้วยตัวเอง จึงอยากจะกระจายผลลัพธ์นี้ ให้กว้างและครอบคลุมที่สุด เราได้เข้าไปจุดประกายเทียนแห่งชีวิต ให้แก่องค์กรเพื่อสังคมจาก ห้า ภาคทั่วประเทศ ดังนี้ หนึ่ง มูลนิธิสันมหาพลจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่เป็นที่พักพิงของผู้ทุพพลภาพ ผู้พิการทางจิต และคนเร่ร่อนจำนวน สองร้อยห้า ชีวิต
สอง มูลนิธิบ้านเบธาเนียจังหวัดเลย ซึ่งอยู่ในเครือเดียวกันกับมูลนิธิบ้านความหวังเมตตา ที่นี่รับอุปการะน้องๆที่ประสบปัญหาทางครอบครัว ไร้โอกาส และขาดที่พึ่งทั้งหมด ยี่สิบห้า ชีวิต
สาม สถานพินิจเขตสี่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นสถานที่บำบัด แก้ไข และฟื้นฟูกลุ่มเยาวชนที่เคยกระทำผิดทางอาญารวม ห้าร้อยสี่ ชีวิต
สี่ สถานสงเคราะห์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเปรียบเหมือนสถานที่พักพิงแห่งสุดท้ายสำหรับคนเร่ร่อนและผู้พิการทางจิตที่ถูกทอดทิ้งจากคนในครอบครัวและคนในสังคมรวม สองร้อยห้าสิบ ชีวิต
และ ห้า มูลนิธิหมู่บ้านตะวันฉายจังหวัดภูเก็ต ที่นี่เป็นที่พักพิงของเด็กกำพร้าจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ชีวิต
ซึ่งทั้ง ห้า องค์กรที่พวกเราได้เข้าไปช่วยเหลือนั้นนะคะ พวกเราตั้งใจที่จะพัฒนาทุกๆที่ให้สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืน เหมือนกับต้นแบบโมเดล Eco House ที่มูลนิธิบ้านความหวังเมตตาจังหวัดนครนายก ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าได้ผลและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง จากการใช้บ่อเลี้ยงไส้เดือนจำนวน ห้าถึงสิบ ชุด เป็นชุดนำร่อง เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เรารู้ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทัศนคติของกลุ่มเป้าหมายได้ภายในชั่วข้ามคืน แต่จำเป็นที่จะต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไปค่ะ และเพื่อที่จะขยายโครงการนี้ให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ เราเราเลือกที่จะประชาสัมพันธ์โครงการผ่านเครือข่ายของมูลนิธิและเพื่อองค์กรสังคมต่างๆ ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นวิธีที่เหมาะสมและดีกว่าการใช้สื่ออื่นๆค่ะ และจากเกณฑ์การคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายของพวกเรา มีองค์กรเพื่อสังคมอีก สิบห้า แห่งที่พร้อมจะร่วมโครงการกับเราในปีนี้ค่ะ
จากการนำ Eco House เข้าไปประยุกต์ใช้ในองค์กรเพื่อสังคมต่างๆ นอกจากจะสามารถช่วยเหลือกลุ่มคนที่นั่นได้แล้ว ตอนนี้เรายังสามารถแก้ไขข้อจำกัดของ Soil Booster ได้ สาม ข้อค่ะ ข้อแรก เราได้เพิ่มมูลค่าของผลผลิตจากไส้เดือน ด้วยการนำไปประยุกต์ใช้กับการทำเกษตรกรรม ยกตัวอย่างเช่น น้ำหมักมูลไส้เดือนครึ่งลิตรหนึ่งขวด ขายได้ราคา ยี่สิบห้า บาท แต่เราสามารถนำไปรดแปลงผักกาดได้ถึง สิบ แปลง และสร้างรายได้เสริมได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทเชียวนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถนำน้ำหมักไปใช้บำบัดน้ำในบ่อปลาได้ด้วยค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าน้ำหมักหนึ่งขวดนั้นสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากกว่าที่คิดค่ะ
ข้อที่สอง เราสามารถควบคุมคุณภาพของปุ๋ยไส้เดือนได้ง่ายขึ้น จากการที่ทางมูลนิธิมีการจดบันทึกการให้อาหารไส้เดือน และมีการรณรงค์ให้ผู้ที่อยู่อาศัย รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ เรายังได้แก้ไขข้อจำกัดในเรื่องค่าจ้างแรงงาน และความเอาใจใส่ในการดูแล และเก็บเกี่ยวผลผลิตจากไส้เดือน เพราะว่าคนที่มูลนิธิต่างก็เต็มใจและพร้อมที่จะทำโครงการนี้ โดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะ
เป็นเวลากว่า สี่ ปีแล้วที่พวกเรา Chula SIFE ดำเนินโครงการโดยมีเจ้าไส้เดือนตัวเล็กๆเป็นศูนย์กลาง เพื่อที่จะไล่ตามจุดมุ่งหมายสูงสุดที่จะให้ปุ๋ยไส้เดือนสามารถเป็นทางเลือกในการทดแทนปุ๋ยเคมีได้ แล้วที่ผ่านมาพวกเราทำอะไร ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ แล้วก้าวต่อไปของพวกเราคืออะไร ผมขออธิบายง่ายๆ โดยใช้กราฟ Product Life Cycle นี้ช่วยให้เห็นภาพครับ ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงแม้ว่าโครงการของพวกเราในปีนั้นๆ จะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน แต่ว่าผลลัพธ์ก็ยังถูกจำกัดอยู่ในวงที่แคบ ซึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้ปุ๋ยไส้เดือนของพวกเราไม่สามารถก้าวผ่านช่วง Introduction Stage เข้าสู่ช่วง Growth Stage หรือช่วงเติบโตได้ เป็นเพราะข้อจำกัดทั้ง สี่ ข้อที่เป็นกำแพงคอยขวางทางเราอยู่ แต่ด้วย Eco House ตอนนี้ปัญหา สาม ข้อแรกได้ถูกแก้ไขไปแล้ว และปัญหาข้อสุดท้ายเรื่องกำลังการผลิตปุ๋ยไส้เดือนที่มีอยู่อย่างจำกัด กำลังค่อยๆได้รับการแก้ไข ผ่านการขยายจำนวน Eco House ไปยังองค์กรเพื่อสังคม และเมื่อกำแพงนี้ถูกทลายลง ผลลัพธ์ที่ได้คือปริมาณปุ๋ยไส้เดือนในตลาดที่จะเพิ่มมากขึ้น และต้นทุนการผลิตต่อชิ้นที่จะลดต่ำลง จนทำให้ปุ๋ยไส้เดือนสามารถแข่งขันทางด้านราคากับปุ๋ยเคมีได้ ก้าวต่อไปในปีหน้า Chula SIFE สองพันสิบสาม จะมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะผลักดันให้ปุ๋ยไส้เดือน สามารถเป็นที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทยให้ได้ครับ
เส้นทางไปสู่จุดมุ่งหมายของเรานั้น แม้จะฟังดูยาก และอาจมองไม่เห็นหนทางบ้าง แต่ตอนนี้เส้นทางสายนั้นได้กลับชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ เราใช้ Eco House เป็นเครื่องมือในการทำลายกำแพงที่ขวางกั้น และได้เริ่มจุดเทียนให้องค์กรเพื่อสังคมต่างๆ เพื่อค่อยๆสร้างแสง แสงที่จะถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ และจะช่วยนำทางพวกเราไปสู่เส้นชัย ไปสู่ทางเลือกใหม่ของเกษตรกรไทยในที่สุดค่ะ
จุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จของพวกเรา Chula SIFE ในปีนี้ เกิดจากความแข็งแกร่งของทีม ประกอบกับจิตอาสา และใจที่มุ่งมั่นของสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน จาก เก้า คณะ สิบสี่ สาขาวิชา นอกจากนี้เรายังได้รับการสนับสนุนจากทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการช่วยประชาสัมพันธ์โครงการ และให้คำแนะนำต่างๆ รวมไปถึงแรงสนับสนุนจากทั้งทางภาครัฐ และภาคเอกชนอีกด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลย คือรุ่นพี่ Chula SIFE Alumni ที่คอยดูแล และให้การช่วยเหลือพวกเราอย่างอบอุ่นตลอดมาค่ะ
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจ เราได้ควบรวมองค์ความรู้ทางเศรษฐศาสตร์ ธุรกิจ และบัญชีเข้าด้วยกัน จนออกมาเป็น Eco House ที่สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท และใน หก เดือนข้างหน้าจะสามารถสร้างรายได้ได้ถึง สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เราได้ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น ด้วยการลดปริมาณขยะอินทรีย์ไปได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ กิโลกรัม และเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่มีต่อปุ๋ยอินทรีย์ทำให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างมีความสุข
และเพื่อที่จะตอบสนองต่อปัญหาด้านสังคม เราได้ใช้กิจกรรมต่างๆ ในการวางรากฐานการดำเนินชีวิตให้ผู้ด้อยโอกาส ให้เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันอย่างสามัคคีและมีวินัย รู้จักแบ่งปันความสุข รับผิดชอบในหน้าที่ วันนี้พวกเขาภาคภูมิใจในความสำเร็จของตนเอง และพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป และทำอะไรดีๆให้กับสังคมอย่างยั่งยืน
ในปีนี้เราได้รับการยอมรับจากองค์กรเพื่อสังคมทุกที่ตั้งแต่วันแรกที่เข้าไป
เราสร้างสิ่งดีๆให้กับคนมากกว่า หนึ่งพัน คน
เรามอบโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้คนนับสิบชีวิต
เราได้จุดประกายฝันให้กับคนที่ถูกมองข้าม
และเราทำให้กลุ่มทำให้กลุ่มคนเหล่านี้กลับมามีที่ยืนในสังคมอย่างเต็มภาคภูมิ
แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราได้สร้างในปีนี้ กลับเป็นสิ่งที่ตัวเลขไม่สามารถวัดค่าออกมาได้ เพราะมันคือชีวิตทุกชีวิตที่เราได้เข้าไปสัมผัสและเปลี่ยนแปลง พวกเรา Chula SIFE ได้จุดเทียนแห่งชีวิตของคนเหล่านี้
ให้ลุกโชนขึ้นมา อีกครั้งหนึ่ง
ทีมจุฬาหมดเวลาพอดีครับ
มีตลาดรองรับผลิตภัณฑ์ของไส้เดือนอย่างแน่นอน โดยความเป็นจริงของโลกธุรกิจเนี่ยตลาดนี่คือสิ่งที่ไม่แน่นอนที่สุด เพราะว่าความต้องการของผู้ใช้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็อยากจะให้ทีมคิดหน่อยว่าจะทำยังไงถึงจะให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์จากไส้เดือนเนี่ยหาจุดยืนที่แน่นอนพอสมควรในตลาดที่ไม่แน่นอน คืออยู่ความคืออยู่ทำไงถึงจะไปอยู่ในความทรงจำของผู้ใช้ไม่ลืม จะต้องมียี่ห้อไหม ยี่ห้อนั้นจะชื่อปุ๋ยยี่ห้อไส้เดือน หรือปุ๋ยมูลไส้เดือนยี่ห้อ Chula SIFE อะไรทางนี้มั้ย ช่วยต่อยอดให้หน่อยเถอะ
ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามครับ สำหรับเรื่องที่ว่าเราจะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยไส้เดือนสามารถหาตลาดรองรับที่แน่นอนได้ ณ ตอนนี้จุดประสงค์หลักของ